แล้วเพื่อนๆเมลจังเองค่ะ เป็นยังไงคะคิดถึงเมลจังกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เมลจังมีคำถามสนุกสนุกฮาฮามาฝากนะคะ และเมลจังจะทำหน้าที่เป็นพิธีกร โดยมีผู้เข้าแข่งขันดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือ คนแรก สาวแก้มยุ้ยยูกะจังนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ยูกะจังด้วยนะคะ และคนที่สองก็คือหนุ่มน้อยของเราค่ะ โมโม่เพื่อนสนิทของเมลจังอีกคนนึงนั่นเอง สวัสดีฮะทุกๆคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และเบอร์3ก็คือสาวหวานของเราค่ะ ฮานะจัง คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ คนที่สี่ก็คือเนเน่จังค่ะ สวัสดีค่ะ เนเน่จังเองค่ะ และคนที่ห้าก็คือพี่ชีสเค้กนั่นเอง สวัสดีจ้ะน้องๆ คิดถึงพี่กันไหมคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ และผู้ที่จะมาตอบนั่นก็คือ สาวยูกะจังสาวแก้มยุ้ยของเรานั่นเองคำถามก็คือ ถ้าเกิดว่าช้าง เดินลงมหาสมุทรแปซิฟิก จะเกิดอะไรขึ้นคะ เริ่มค่ะ เดินลงมหาสมุทรแปซิฟิกเหรอ ช้างเดินลงมหาสมุทรแปซิฟิก ติ๊กตักติ๊กตักจะหมดเวลาแล้วค่ะ ตอบเลยค่ะ 5 4 3 2 1คือก็จะเกิดสึนามิค่ะไอ ผิดค่ะคุณยูกะจัง ถ้าช้างเดินลงมหาสมุทรแปซิฟิก ช้างก็จะเปียกยังไงล่ะคะ โอ้ยเมลจังช่างคิดได้นะ งั้นคุณยูกะจังไม่ได้คะแนนนะคะ เชิญไปพักก่อนได้เลยค่ะ โอเคจ้า โอ้ยก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคนแรก เราจะมาต่อที่คำถามที่สองกันเลยค่ะ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองมาประจำที่ได้แล้วค่ะ ค่ะ และก็เป็นคิวของฮานะจังเองนะคะ โอเค คุณฮานะจังพร้อมแล้วนะคะ ค่ะคำถามก็คือว่า สัตว์อะไรเอ่ยอยู่บนไอติม ติ๊กตัก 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 ติ๊กตักเอ้ยข้อนี้ฮานะจังตอบได้ค่ะ สัตว์ที่อยู่บนไอติมก็คือคางคกนั่นเองฮะ ทำไมถึงเป็นคางคกคะคุณฮานะจัง ก็เพราะว่าคางคกขึ้นวอหรือไอติมวอนั่นเองไงคะโอ้ยคุณฮานะจังเก่งมากๆค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณฮานะจังด้วยนะคะ เก่งฝุดๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะได้1คะแนนนะคะ ขอเชิญไปประจำที่ได้เลยนะคะ พักผ่อนก่อน เดี๋ยวเราจะมาทายคำถามที่3กันเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูว่าคนคนนั้นคือใครนะคะ และผู้เข้าแข่งขันคนที่3ของเรานั่นก็คือโมโม่นั่นเองค่ะ เอานะ คุณโมโม่พร้อมนะคะ ใช่แล้วครับ พร้อมยิ่งกว่าพร้อมซะอีกครับ คำถามก็คือ ปลาอะไรขี้เกียจ ติ๊กตัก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 โอ้ยปลาอะไรนะที่ขี้เกียจเนี่ย ปลาฉลามไม่ใช่ ปลาช่อนก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊ดหมดเวลาค่ะคุณโมโม่ ขอเฉลยเลยละกันนะคะโอ้ยทำไมเวลามันหมดเร็วจังเลยเนี่ยเฮ้อเมลจัง <laughs> ก็ไม่หมดเร็วหรอกคุณโมโม่คิดไม่ออกเองอะเอาแล้วนะคะปลาที่ขี้เกียจนั่นก็คือปลาวาฬเพราะชอบวานให้คนอื่นทำโน่นทำนี่ให้นั่นเองค่ะโอ้ยเจ๋งไปเลยอะโมโม่ชอบมากเลยนั่นเนี่ย <laughs> เมลจังก็ชอบเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> โอเคค่ะผ่านไป3ข้อแล้วเดี๋ยวเรามาต่อข้อที่4กันเลยนะคะขอบคุณคุณโมโม่มากค่ะอ๋อครับครับครับขอบคุณคุณเมลจังด้วยนะครับ ตื่นเต้นจังเลยข้อที่4แล้ว และคำถามข้อที่4นะคะก็จะเป็นคิวของสาวคนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเนเน่จังค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะคุณเนเน่จังได้เลยค่ะคำถามก็คือ คุณครูอะไรเอ่ยทั้งชีวิตมีปากกาอยู่ด้ามเดียว เอ้ยคุณครูที่มีปากกาด้ามเดียวเหรอคะ อะไรล่ะเนี่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตักกริ๊งหมดเวลาแล้วนะคะคุณเนเน่จังงั้นพิธีกรขอเฉลยนะคะ คืออะไรกันคะคุณครูที่มีปากกาด้ามเดียวทั้งชีวิตอะ นั่นก็คือคุณครูวันเพ็ญ เพนแปลว่าปากกาวันแปลว่าหนึ่งวันเพ็ญปากกาหนึ่งด้ามยังไงล่ะคะ อันนี้ก็ดีค่ะได้เรียนภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณคุณเนเน่จังมากนะคะแล้วเราจะมาเข้าถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วกับผู้แข่งขันคนสุดท้ายของเรากันค่ะเพื่อนๆและก็มาถึงคำถามสุดท้ายกับผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายค่ะขอเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชีสเค้กเองนะคะ เอาละค่ะพี่ชีสเค้กพร้อมไหมคะ พร้อมจ้าคำถามก็คือทำไมฝนจึงตก ทำไมฝนจึงตกเหรอ ติ๊กตัก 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 ติ๊กตักอ๋อเพราะว่าฝนไม่ตั้งใจอ่านหนังสือไง ฝนก็เลยตก สอบตกยังไงล่ะจ๊ะ ไอ ตอบได้ในวินาทีสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างนั้นพี่ชีสเค้กก็ได้ไปเลยนะคะ1คะแนน ดีใจด้วยค่ะ โอ้ยเก่งฝุดๆเลยนะ และสำหรับการแข่งขันตอบคำถามฮาๆในวันนี้นะคะ ยูกาจัง แล้วก็พี่ชีสเค้กได้ไปคนละ1คะแนนเท่ากันค่ะ ถือว่าเป็นผู้ชนะทั้งคู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้ล่ะก็ ยังไงก็ฝากมาดูกันเยอะๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ คลิปใหม่ๆมาปุ๊บได้ดูปั๊บเลย วันนี้เมลจังและชาวแก๊งไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ